โฮมโปรทำแบบเนี้ยเอาใจไปเลย เดี๋ยวนี้ที่โฮมโปรเขามีสินค้ารักโลกขายด้วยนะคะทุกคนแจงอ่ะอยากได้เครื่องทำน้ำอุ่นใช่ไหมก็เลยไปเดินดูที่โฮมโปร
จนไปได้เป็นรุ่นนี้ของ STIEBEL ELTRON รุ่น WS Eco 4,500 วัตต์ เป็นแบรนด์เครื่องทำน้ำอุ่นที่มีมาตรฐานการผลิตและความปลอดภัยด้วยวิศวกรรมเยอรมัน ซึ่งเครื่องนี้ก็เป็นหนึ่งในสินค้ารักโลกของ HomePro ที่ตัวเครื่องเนี่ยผลิตจากพลาสติกรีไซเคิลชนิด PCR ABS มากถึง 45%เลยค่ะพลาสติกที่รีไซเคิลก็ได้มาจาก
โดยเม็ด
HomePro นำสินค้าเก่าและอุปกรณ์ที่ไม่ใช้แล้วทั้งจากลูกค้าผ่านโครงการแลกเก่าเพื่อโลกใหม่ที่นำของใช้เก่าไปแลกของใหม่ที่ HomePro ไปจัดการอย่างถูกวิธีและผลิตกลับมาเป็นสินค้าใหม่ร่วมกับแบรนด์สินค้าเป็น Circular Product แล้วก็นำมาวางขายที่ HomePro ค่ะ แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ เรื่องความแข็งแรงทนทานเนี่ยก็เหมือนกับรุ่นปกติเลยค่ะ ซึ่ง HomePro เองก็เป็นผู้ค้าปลีกเจ้าแรกในไทยที่ทำแบบนี้ด้วย เพื่อให้ได้สินค้ารักโลกและเพื่อชีวิตที่ยั่งยืน ส่วนเครื่องทำน้ำอุ่นที่บ้านรุ่น WS Eco จาก STIEBEL ELTRON พี่ก็ติดตั้งให้เรียบร้อยดีมากค่ะอันนี้ติดตั้งฟรีนะคะ ทุกรายการสำหรับเครื่องทำน้ำอุ่นน้ำร้อนหม้อต้มปั๊มน้ำอัตโนมัติ อย่างเครื่องกรองน้ำทุกรุ่นรวมติดตั้งฟรีและรื้อถอนและถ้าเป็นพวกสุขภัณฑ์อื่นๆมูลค่า 6,000 บาทขึ้นไปก็ติดตั้งฟรีและรื้อถอนด้วยค่ะ มาที่เครื่องทำน้ำอุ่นกันต่อค่ะ ตัวเครื่องเนี่ยเรียบหรูดีมาก พร้อมกับฝักบัวที่ปรับน้ำได้ถึง 5 แบบ ตัวเครื่องจะทำจากวัสดุรีไซเคิลแต่ความแข็งแรงเทียบเท่ากับรุ่นปกติเลยค่ะ ใช้งานง่ายแค่หมุนปุ่มนี้ปุ่มเดียวก็ปรับระดับน้ำอุ่นได้แบบคงที่ทำความร้อนได้รวดเร็วและแม่นยำด้วยแท้งทองแดงที่ทนทานต่อการกัดกร่อนให้ใช้งานได้ยาวนาน มีระบบตัดการทำงานถ้าน้ำร้อนเกินและมีระบบ ELSD ป้องกันไฟฟ้าช็อตด้วยค่ะใช้ได้แบบสบายใจหายห่วงแถมยังได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยลดขยะพลาสติกจากสิ่งแวดล้อมอีกด้วยสินค้ารักโลกไม่ได้มีแค่เครื่องทำน้ำอุ่นอย่างเดียวนะคะ มีอีกเพียบเลยพิเศษเฉพาะสินค้ารักโลกมีส่วนลดด้วยค่ะ แนะนำว่าพรุ่งนี้ไปเดินดูที่โฮมโปรด่วนๆเลยค่ะ